สวัสดีครับผม X Creator ครับในสัปดาห์นี้ผมจะพาทุกคนมารับชมเกี่ยวกับนี่ฮะวิธีการรื้อแอร์ด้วยตัวเอง เป็นแอร์บ้านนี่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนการทำกันครับผมว่ามันจะง่ายและเราสามารถที่จะทำเองได้หรือเปล่า ในส่วนการถอดแอร์บ้านเนี่ย ก็จะแบ่งเป็น 3 ช่วงก็คือเป็นตัวคอยเย็น แล้วก็ตัวท่อครับผม ในตัวท่อก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยสายไฟเบรกเกอร์ นะฮะแล้วก็ตัว คอยล์ร้อนตัวนี้ที่เราจะทำการถอด ซัมซุง เป็นน้ำยาแอร์ R22 ครับผมตัวนี้ กำลังไฟ 3.6 แอมป์ โอเค ปิดเบรกเกอร์ก่อน ป้องกันไฟดูดครับผม อุปกรณ์ที่เราใช้ในการถอดนั่นก็คือตัวนี้ฮะเป็น manifold gauge ตัวนี้เราใช้สีฟ้าสีเดียวก็คือเป็นการวัดน้ำยาแรงดันเราจำเป็นจะต้องดูดน้ำยา ให้มาเก็บในคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ก่อนเพราะตอนนี้น้ำยาเดินไปทั้งระบบเลยแล้วเวลาเราขันน็อต น้ำยาก็จะพุ่งออกเลยเราต้องทำการดูดเก็บน้ำยาไว้ที่ตัวคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ก่อนโดยการที่เราต้องหมุนตัว ช่อง service ตัวนี้ โดยใช้ประแจครับผม ทำการคลายตัวนี้ แล้วเราก็คลายตัวนี้ออกไว้ก่อนรอไว้เลย เราก็ต่อตัว manifold gauge ตัวนี้ แรงดันขณะยังไม่ทำการเปิดเครื่องเนี่ยจะมีแรงดันพอสมควรนะเราจำเป็นต้องใช้ตัว วาล์วตัวนี้ในการช่วยปิดเปิด นี่ขึ้นไปถึง140เกือบ150ครับผม โอเค และเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือตัวนี้เป็นตัวหกเหลี่ยมใช้ในการขันตัวนี้ ในส่วนเรื่องระบบไฟที่เราจะทำการถอดเนี่ยเรา จำเป็นจะต้องมีตัวนี้เนื่องมาจากว่าผมเนี่ย ทำคนเดียวเวลาปิด เบรกเกอร์เนี่ยผมไม่สะดวกเพราะว่าจะต้องหมุนตัววาล์วแล้วก็ตัวเบรกเกอร์ไปพร้อมๆกันตอนที่เครื่องดูดน้ำยากลับมาที่ตัวคอมเพรสเซอร์ไปที่เรียบร้อยเนี่ยผมก็ทำการ ตัดสวิตช์ตั้งแต่ตรงนี้เลยผมก็เลยทำการ diy โดยการ ต่อสวิตช์เพิ่มที่ตัวหน้า command ตัวนี้เลยฮะ หรือว่าถ้าใครมีคนคอยปิด แอร์เนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องต่อตัวนี้ อันนี้ผมทำในลักษณะที่ว่าทำคนเดียวนี่ฮะจะสังเกตว่าจะมีไฟ2เส้นแต่ผมจะถอดไฟ2เส้นนะมาเข้ากับเบรกเกอร์ตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็จะไปเข้ากับตัวนี้เมื่อตอน ใช้งานเนี่ยเราก็ทำการสับสวิตช์ได้จากตรงนี้เลยโดยที่ไม่ต้องไป พึ่งกับคอยเย็น ส่วนปลายสายนี้เราก็ต่อคืนเข้ากับช่องเดิมก่อน เพราะเราจะต้องทำการ เปิดแอร์เพื่อให้ตัวคอมเนี่ยดูดน้ำยาแอร์กลับเข้ามาฮะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วในส่วนของการ ต่อเบรกเกอร์ เวลาเราสับสวิตช์ ด้วยตัวเราเองก็จะได้แล้ว แล้วก็จะหมุนตัววาล์วไปพร้อมๆกับการที่เราจะดับเครื่องสวิตช์ตัวนี้ ต่อเสร็จเรียบร้อยหลังจากนี้เราก็ทำการ on ตัวสวิตช์ตัวนี้เพื่อให้ไฟเข้าตัวนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำการเปิดเบรกเกอร์ตัวใหญ่ เดี๋ยวเราไปทำการเปิดแอร์ตามปกติได้เลยครับผม เราก็เปิดแอร์ตามปกติเลยนะฮะ เร่งให้สุดเลยครับผม รอให้คอมเพรสเซอร์ทำงานตัวความดันแอร์ก็จะตกลงมา ปรับไปที่ โอเค แล้วเราไปดูคอมเพรสเซอร์คอยร้อนกัน เนี่ยเดี๋ยวเราเปิดแอร์เสร็จรอคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ทำงาน ตัวแรงดันตัวนี้ก็จะตกลงมา อยู่ในระดับที่ใช้งานปกติ แต่ระหว่างที่รอคอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ยเราก็ หมุนทางด้านฝั่ง high ก่อนก็คือตัวท่อเล็กจะมีท่อเล็กกับท่อใหญ่ เราก็หมุนทางด้าน ฝั่งตัวด้าน high ก่อนครับผม นี่ แล้วก็มาหมุนทางด้านฝั่ง low ก็คือตัวท่อใหญ่ ตัวนี้อย่าเพิ่งปิดสนิทฮะ เราก็เหลือไว้สักประมาณ รอบถึง2รอบ เพื่อจะได้ปิดได้อย่างทันรวดเร็ว การคอมเพรสเซอร์พังครับผม นี่เราก็คลายออกมาสักนิดนึง ระหว่างนี้เราก็รอตัวคอมเพรสเซอร์ทำงาน เดี๋ยวพอคอมเพรสเซอร์ทำงานตัวนี้ก็จะตกลงมา พอถึงศูนย์เสร็จปุ๊บเราก็ทำการล็อกน้ำยา แล้วก็ดับเบรกเกอร์ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จ การดูดน้ำยาแล้วครับผม เดี๋ยวรอคอมเพรสเซอร์ทำงานก่อน นี่ฮะ มาละ คอมเพรสเซอร์ทำงานปุ๊บเราก็ เตรียมรอได้เลยฮะ มันก็จะเริ่มดูดกลับมาละ นี่ ก็จะดูดกลับมารวดเร็วมากพอเข็มตกมาถึงศูนย์เราก็ทำการล็อกแบบให้สนิทไปเลย นี่แล้วก็ทำการปิดเลยครับผม แล้วก็ทำการปิดแอร์ฮะ โอเค นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วในการดูดน้ำยา ช่วงเวลานี้ต้องใช้ความเร็วสักนิดหนึ่งป้องกันการลิ้นคอมแอร์พังครับผม จากนี้เราก็ทำการรื้อได้เลย ทำไปกี่เพื่อความแน่น เราก็ถอดเก็บได้เลยฮะ ในส่วนสวิตช์ไฟตัวนี้เราต้องทำการปิดเบรกเกอร์ก่อนครับผมเพื่อป้องกันไฟดูดเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ทำการ run เครื่องเราก็ต้องการปิดเบรกเกอร์ก่อนแล้วก็ถอดสาย ตอนนี้เราขันน็อตออกเนี่ยก็จะไม่มีตัวน้ำยาแอร์ พุ่งออกมาแล้วตอนนี้น้ำยาแอร์ถูกเก็บไปในคอมเพรสเซอร์เป็นที่เรียบร้อย ในส่วนของเบรกเกอร์ตัวแอร์เนี่ยเราก็ทำการ ปลดออกก่อนฮะ ต้องดูว่า มีไฟด้วยหรือเปล่าฮะต้องทำการตัดไฟให้เรียบร้อยก่อน ส่วนตัวนี้ก็เก็บไว้ที่เดิม ในส่วนของตัวคอยเย็นเนี่ยแล้วก็ท่อเราจะต้องทำการขันน็อตออกก่อนครับผมซึ่งตัวท่อเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าตรงฝั่งเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบเป็นปูดๆขึ้นมานั่นก็คือตัว ที่เขาทำการ เชื่อมต่อท่อระหว่างคอยเย็นกับ ท่อแอร์ เราต้องทำการกรีดด้วยคัตเตอร์ก่อนครับผมแล้วก็ทำการ ขันออกเราจะได้แยกส่วนคอยเย็นออกจากตัวท่อครับ พอเราตัดมาเป็นเสร็จที่เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะเจอตัว สำหรับการขัน นี่ เราก็ใช้ตัวประแจเลื่อนเนี่ย2ตัวช่วยกันจับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งฮะเราก็ดึงออกได้เลยตามปกติ ต้องใช้แรงสักนิดนึงฮะ ในส่วนของท่อน้ำทิ้งก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็เหลือตัว ท่อทองแดง การขันออกก็ขันลักษณะที่ส่วนทิศทางกัน จับให้แน่นนะเพราะว่าการ เกี่ยวหวาน โอเค ตอนนี้ก็แยกส่วนออกมาแล้วเหลือเพียงแค่สายไฟ แล้วก็พันเทปสักนิดหนึ่งป้องกันการพวกฝุ่นเข้าไป นี่เราก็มาถอดตัวนี้ เพื่อที่ทำการขันสายไฟออกแล้วก็ยกตัวนี้ออกก็เป็นอันเสร็จละในการถอดคอยเย็นครับผม ในส่วนสายไฟเนี่ยในแต่ละรุ่นก็จะต่างกันครับผมในส่วนรุ่นเนี่ยเราต้องทำการถอดทั้ง2เส้นเลย4เส้นตัวนี้2คู่ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยงตัวนี้จะเป็นไฟที่สำหรับเป็นสายสั่งงานเกี่ยวกับ ตัวคอยร้อนฮะที่เราถอดไปเมื่อสักครู่ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยงที่มาจากเบรกเกอร์ตัวนี้ที่มาจากไฟบ้าน การทำงานก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ฮะมีตัว เข็มขัดล็อกสายเนี่ยไปกดตัวสายทำให้สายเนี่ยเปื่อยเลย แต่ไม่เป็นไรเรารื้อออกเราค่อยไปพันทีหลังฮะ นี่เราก็ดึงออกเลยฮะ ก็จะสายมันก็จะมาถึงเส้นตัวนี้ เป็นชุด สั่งงาน คอยร้อนแล้วก็ตัวไฟเลี้ยงนี่2เส้นนี้ แล้วก็ดึงออก ในส่วนของท่อเนี่ยเราก็ค่อยๆทำการขยับออกตามรูกำแพงเนี่ยแล้วก็ถอดออกทางด้านหลัง ที่เราถอดคอยร้อนออกไป ก็สามารถที่จะถอดออกได้ละ สุดยอดเลยครับผม การถอดแอร์บ้านด้วยตัวเราเองเพียงแค่มีเครื่องมือสักเล็กน้อยเดี๋ยวนี้ราคาเครื่องมือก็ไม่แพงแล้วก็สามารถที่จะทำตามคลิปนี้ได้เลย แต่อาจจะไม่ตรงตามตำราช่างที่ช่างแอร์ก็เรียนกันมาสักเท่าไหร่แต่ถ้ามันถอดแล้วมันสามารถใช้งานได้จริงก็จัดเลยครับผม มันจะประหยัดเงินมากๆในการที่เราไม่ต้องไปจ้างช่างครับผม คลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนขอบคุณมากนะที่รับชมกันจนจบ ในส่วนของท่อแอร์ที่เราทำการรื้อออกมาเนี่ยเราอาจจะเป็นจะต้องแบบซื้อตัวท่อใหม่ เพราะว่าตัวท่อเดิมเนี่ยอาจจะใช้งานไม่ได้ครับเพราะว่า ในเรื่องการเข้ามุมการพับการงอของตัวทองแดงเนี่ยถ้าเราเอามาดัดกลับคืนเนี่ยจะทำให้เกิดการบีบครับผม เราก็แนะนำให้ใช้ท่อเส้นใหม่ไปเลยฮะในการติดตั้ง แล้วก็ตัวท่อนำทิ้งจะได้ไม่ตันครับผม